สวัสดีครับก้าวไกล
Antonia Porsild, Thailand!
Thailand!
สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีค่ะ กับ EP ที่ 94 นะคะ Poll Talk เรื่องของที่สุดแห่งปี 2566 ค่ะ และในวันนี้นะคะเราพบกับแขกรับเชิญหนึ่งสองท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณไพศาลคงสถิตสถาพรค่ะ ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตและท่านที่2นะคะคุณสุขทิพย์สุขใสค่ะ ผู้ดำเนินงาน OWL One World Library นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ Floor Supervisor จากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตหรือว่าคุณเต๋อและคุณฟ้านะคะ สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าผลโพลให้ทั้งสองท่านฟังก่อนนะคะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ
ครับ
ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของที่สุดแห่งปี 2566 นะคะ ปีนี้สำรวจเป็นปีที่ 26 แล้วนะคะ กลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 7,398 คน สำรวจทั้งทางออนไลน์แล้วก็ภาคสนาม สำรวจเมื่อวันที่ 20 ถึง 27 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ผลโพลในข้อแรกค่ะ เหตุการณ์ที่สุดแห่งปีนะคะ ปีนี้เป็นเหตุการณ์พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้ง รองลงมาคือเหตุการณ์แอนโทเนียคว้ารองมิสยูนิเวิร์สทั้งสองท่านมองเหตุการณ์ที่สุดแห่งปีในปีนี้อย่างไรบ้างคะ
อย่างรอบนี้เองอย่างที่เขามีการแบ่ง generation ของการเลือกตั้งเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เขามีแนวคิดมุมมองของตนเองนะครับแล้วก็มีช่องทางการสื่อสารใหม่ๆที่เข้าถึงตรงนี้เองก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่อันนี้ก็คิดว่าเป็นที่สุดแห่งปีจริงๆนะครับ
ค่ะ
แอนโทเนียก็เป็นความคาดหวังของคนไทยที่ได้ผ่านเข้ารอบไปติด1ใน3ในรอบ 35 ปีเลยนะคะ ซึ่งคนไทยเองก็เชียร์ว่าเราจะได้มงนั้น เพราะว่าแอนโทเนียนี่เรียกว่าครบเครื่องในการที่จะไปเป็นรับมงมิสยูนิเวิร์สเลยค่ะ
ยอมรับว่าแอนโทเนียเนี่ยปีนี้โดดเด่นจริงๆในเวทีประกวดนางงามครับสวนดุสิตเองก็ได้เป็นเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนหน่วยงานหนึ่งเหมือนกันก็เห็นนางงามทุกคนแต่แอนโทเนียเนี่ยโดดเด่นด้วยเรียกว่าอยู่ใน
โดดเด่นมาก
top 10 ของในกลุ่มนางงามอยู่แล้ว
มาดูเรื่องของวงการเพลงกันบ้างนะคะ นักร้องเพลงไทยสากลชายที่สุดแห่งปีในปีนี้นะคะ เป็นของคุณบิวกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงนะคะ เป็นของคุณอิงค์วรันธรค่ะ นักร้องเพลงลูกทุ่งชายที่สุดแห่งปีนะคะ เป็นของคุณก้องห้วยไร่ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ส่วนฝ่ายหญิงค่ะ เป็นของคุณต่ายอรทัยปีนี้เป็นปีที่ 4 ติดต่อกันด้วย ถามทั้งสองท่านแบบนี้ค่ะว่ามองวงการเพลงปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนี้นะคะนักร้องเองไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหรือว่าเป็นเพลงสากลเองเหมือนเขาจะปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วก็จะปล่อยท่าเต้นเป็นกระแสแล้วก็จะปล่อย challenge แคมเปญต่างๆเพื่อให้เราไปทำใน TikTok ทางโซเชียลต่างๆ
อย่างบิลกินเองเนี่ยก็ดังมาจากละครที่เป็นลักษณะของซีรีส์วายเหมือนกันตรงนี้นะครับก็ใช้ดาราผ่านละครแล้วก็สร้างเป็นธุรกิจแบบครบวงจรไปออกอีเวนต์ต่างๆแล้วก็มีซิงเกิลมีเพลงต่างๆออกเรื่อยๆอย่างคุณอิ้งค์วรันธรปีนี้เองเราก็ดูว่าเขาก็ไป ติดกระแสกับพี่เบิร์ดเองมี music มาร่วมกันออกคอนเสิร์ตตรงนี้ก็ยิ่งทำให้เกิดความดังมากขึ้นด้วยนะครับ
อย่างคุณก้องอะค่ะเพลงเขาก็เหมือนสนุกแล้วก็เหมือน character เขาชัดตลกตลกเวลาเขาไปออกคอนเสิร์ต
เช่นเดียวกับคุณต่ายอรทัยที่ดูในโซเชียลนะที่ว่ามีคนเกาหลีมาแห่ถ่ายภาพถ่ายรูปที่ว่าเป็นดาราอะไรตรงนี้ครับมันก็ทำให้เป็นกระแสขึ้นมาได้
จากวงการเพลงนะคะเรามาดูกันต่อที่วงการบันเทิงนะคะดาราชายที่สุดแห่งปีค่ะปีนี้นะคะเป็นของคุณโป๊ปธนวัฒน์นะคะแล้วก็ฝ่ายหญิงค่ะเป็นของเบลล่ารานีส่วนนักกีฬาชายที่สุดแห่งปีในปีนี้เป็นของคุณเจชนาทิพย์ส่วนฝ่ายหญิงเป็นของน้องเทนนิสซึ่งก็เป็นปีที่3ติดต่อกันเช่นกันวงการบันเทิงในปีนี้สร้างความสุขให้กับคนไทยมากน้อยแค่ไหนยังไงคะคุณเต๋อคะ
ตอนนี้พรหมลิขิตที่มาฉายใหม่ตรงนี้ครับมันก็ทำให้เหมือนกับคนก็คอยติดตามแล้วก็มีซอฟต์พาวเวอร์แฝงเล็กๆเรื่องของอาหารเรื่องของวัฒนธรรมตรงนี้มันก็เลยทำให้เป็นจุดเด่นของละครในปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องพรหมลิขิตที่มาในช่วงปลายปีนี้นะ
ส่วนบันเทิงไทยฟ้ามองว่ามันทำให้หลากหลายมากขึ้นทั้งเหมือนให้คนเลือกดูติดตามตามวัยแล้วก็ความชอบของคนมากขึ้นด้วยค่ะ
วงการกีฬาปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
น้องเทนนิสเองเรียกว่าปีนี้ก็ได้แชมป์ในหลายรายการเรียกว่าทำให้ความสุขกับคนไทยเพราะบางทีคนไทยเนี่ยเครียดๆแต่พอมาดูกีฬาได้มาเชียร์แล้วก็เราได้แชมป์เนี่ยมันเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยด้วยกัน
คุณเจชนาธิปอะค่ะเขาก็เหมือนมี story ของเขามาตลอดว่าเหมือนเน้นความพยายามที่เขาฝึกฝนมาตลอดแล้วเขาก็เป็นแบบอย่างให้เยาวชนไทย
มาดูในเรื่องของนักการเมืองกันบ้างนะคะนักการเมืองชายที่สุดแห่งปีปีนี้เป็นของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะส่วนฝ่ายหญิงนะคะเป็นของคุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะส่วนนักการศึกษาที่สุดแห่งปีในปีนี้นะคะเป็นของคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชค่ะต้องถามทั้งสองท่านแบบนี้ค่ะว่าเหตุการณ์ทางการเมืองปีนี้มองว่าร้อนแรงแค่ไหนยังไงคะ
เป็นเกมที่ร้อนแรงเหมือนทำให้คนติดตามเหมือนซีรีส์การเมือง เรื่องหนึ่งเลยที่เหมือนว่าพล็อตก็พลิกกลับไปและสุดท้ายก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งทำให้เราติดตามค่ะ
คุณพิธาที่ได้เป็นฝ่ายชายนะครับหรือคุณศรีกัญญาที่เป็นฝ่ายหญิงตรงนี้ทั้งสองท่านเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่มีมุมมองใหม่ๆซึ่งนักการเมืองรุ่นใหม่อาจจะไปเปิดโลกทัศน์ให้กับประชาชนที่เป็นคนรุ่นเก่าๆก็ได้นะครับ
วงการศึกษาไทยปีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าสนใจบ้างคะ
รัฐมนตรีปัจจุบันต้องรอดูผลงานของท่านเนื่องจากว่ากระทรวงศึกษาธิการเองเรื่องของการพัฒนาครูการแก้ปัญหาครูการพัฒนานักเรียนเนี่ยเป็นปัญหาเรียกว่า ทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาลเลย
ส่วนที่ฟ้ามองเห็นเขาก็จะเริ่มผลักดันในเรื่องการใช้ดิจิทัลมากขึ้นแล้วส่วนสำคัญที่เขามองก็จะมองถึงว่ารัฐมนตรีที่มองเรื่องเป็นหนี้ของครูซึ่งอันเนี้ยฟ้ามองว่ามันสร้างความเหมือนปลดทุกข์ของครูไปด้วย
มาดูเรื่องของผู้ทรงอิทธิพลในปีนี้บ้างนะคะผู้ทรงอิทธิพลในปี 2566 นี้นะคะเป็นของคุณลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะส่วนความหวังในปี 2567 ค่ะของคนไทยก็คืออยากให้ของกินของใช้ถูกลงเศรษฐกิจดีขึ้นปีนี้บอกว่าต้องยกให้เป็นปีของลิซ่าจริงๆคิดว่าทำไมถึงได้รับความนิยมสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้คะ
คือน้องมีความอ่อนโยนอ่อนหวานแล้วน้องก็ ไม่ลืมแฟนคลับที่คอยผลักดันเขา มันเลยทำให้แฟนคลับผลักดันให้เขาเป็น number one
เอาเวลาเขาสื่อสารอะไรไปก็จะเน้นความเป็นไทย การใส่ชุดต่างๆ หรือแฝงไปในอีเวนต์ต่างๆของเขาที่เอาความเป็นไทยเข้าไปตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ติดตาม 100 ล้านแล้วในของ IG ตรงนี้ครับก็เป็นตัวสะท้อนอย่างหนึ่งที่ให้เห็นว่าทั่วโลกจับตามองเขาอยู่
แล้วในเรื่องของความหวังล่ะคะ
เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีมีปัญหาเรื่องปากท้องรายได้ต่างๆ อยากให้รัฐบาลทำตรงนี้ครับให้ประชาชนได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ประชาชนนะคะเหมือนเขาคาดหวังว่ารัฐบาลนี้นายกเป็นนักธุรกิจเขาก็คาดหวังมากขึ้นว่าในเมื่อการทำธุรกิจของเขา success มากๆก็ต้องนำพาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนธุรกิจของเขา
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ Poll Talk ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการ Poll Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปแล้วสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในโอกาสปีใหม่ 2567 นี้นะครับก็ขอให้ผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะท่านผู้ชมก็ปีนี้เป็นปีใหม่แล้วก็เป็นปีมังกรทองก็ขอให้สุขสมหวังแล้วก็สุขทั้งกายสุขทั้งใจการงานราบรื่นถูกหวยรวยรางวัลนะคะแล้วสวัสดีปีใหม่ค่ะ
Santa, can you hear me?